Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We
มาเจอพวกเราครับก็กลุ่มผาแดงนะครับวันนี้ก็เป็นเทปแรกครับที่พวกเราทำนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นการเชียร์นอกบ้านนะครับ ในเขาเรียกว่าไงนะ
นัดแรก
นัดแรกในหลายปีที่ผ่านมานะครับ
Lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. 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 We rowdy. Shouts to all my lost boys.
40ครับเราก็ถึงสนามกีฬาจังหวัดนครพนมแล้วนะครับผม ตอนนี้ครับเรากำลังมุ่งหน้าเดินเข้าสนามนะครับ ก็ บรรยากาศก็ฝนยังตกอยู่นะครับตรงนี้ นี่ก็มาดู บรรยากาศรอบสนามนะครับ นี่ครับก็เป็นอุปกรณ์เชียร์ของที่จังหวัดนครพนมครับดูแฟนครับ ก็ลองมาลองตีเขากองครับเป็นไรครับ ก็เห็นแล้วก็อิจฉาครับเราก็อยากได้อย่างนี้มั่งนะครับยังไงก็ฝากถึงผู้ใหญ่ทางบ้านเราด้วยครับครับ
ยินดีต้อนรับนะฮะครับผมแฟนคลับสิงห์ภูพานฮะ
นี่ก็เป็น เขาเรียกว่า หัวหน้ากลุ่มเชียร์ของนครพนมนะครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
โบ โบเป็นไงครับวันนี้ที่มา
ครับดีใจฮะ ดีใจที่แฟนคลับสิงห์ภูพานมาครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยฮะ ครับผมสนุกสนานเชียร์กันสนุกสนุกนะฮะ
คุณป๊อปมาเชียร์บอลของนครนี่นานยังครับ
ครับประมาณเข้าปีที่สอง
ปีที่สองโอ้แต่ว่านานนะครับนานนาน
ก็เป็นแฟนคลับตลอด
มีอะไรฝากถึงแฟนบอลนครพนมหรือคนนครบ้างนะครับ
อยากให้แมตช์ในบ้านของนครพนม FC แล้วก็สกลนคร FC ฮะครับผมมาเชียร์กันเยอะๆ เพื่อได้เป็น บรรทัดฐาน แล้วก็มาชมมาเชียร์ให้เป็นกีฬาสนุกสนานมีแพ้มีชนะมีเสมอเป็นเรื่องปกติฮะ
เยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและคือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจบนฆ่าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืนเอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฟ้าเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมือง